คอนโดปล่อยเช่าก็เป็นเรื่องที่ง่ายไหม
ง่ายมาก
แล้วถ้าทำเองอะ
โอ้โห แต่งานประจำเนาะมีมีประโยชน์กับเรามากในเรื่องของเครดิตเนาะถ้าเราไม่มีตัวนั้นเราก็ไม่มี่ใช่
อ่า อืมอืม ใช เจ้าของกิจการอะกู้ยากเนาะแล้วก็เขาแบบดูเอกสารเยอะไม่เหมือนการทำงานประจ
เดี๋ยวต้นปีหน้าจะเปลี่ยนสายงานไปเป็นเซลล์เอาไปทำเซลล์ละพี่ซี
ำเออได้ ดีเงินเยอะจะได้มีเวลาว่างมากขึ้นแล้วก็มาต่อยอดเป็นที่ปรึกษาทำเงินได้เยอะขึ้น
เบคเข้าวงการเทรดไปด้วยก็โค้ชประกบอยู่ความโลภนี่สำคัญเลยนะเรื่องการ
จริง จริงเรื่องการลงทุนนะเคยหมดเงินไปเยอะอะ
เพราะพี่ซีก็เคยอยู่วงการเทรดมาก่อนนะ forex
ใช่ทั้ง Forex ทั้งคริปโต
ใช่มันไม่ใช่ทางเราใช่
ใช่สุดท้ายคือพี่อะทำเงินอะก็คือจากอสังหาอย่างอื่นอะเอาเงินจากอสังหาไปเสียอืม
พี่ซีพอจะแนะนำไหมตอนนี้เบคสนใจในเรื่องของการที่ว่าเป็นเอเจนต์ครับ
อืม อ๋อนี่ไง
นายหน้าอสังหามีคอร์สมีอะไรหรือเปล่ารวม
เออ จริงพี่มีสอนไงแต่ว่าน้องไม่ได้มาไง
คอร์สใช่ไหม อ๋อนั้นไม่ได้มาอ๋อก็คือว่าทุกคอร์สรวมกันเลยใช่ไหมครับ
คือครั้งหนึ่งพี่จะสอนคือสามเดือนแต่ว่าน้องไม่ได้มาวันนั้นมันก็จะเป็นอีกรอบหนึ่ง
สามเดือน แต่ทีมงานแข็งแกร่งมากเลยพี่ซีเนาะทีมงานแต่ละคนโอ้โหแบบ
ใช่ไหม พี่ยังงงเลยแต่ละห้องมันปล่อยไปตอนไหนพี่ไม่รู้เลย
ถ้าส่วนตัวเบกอะสามสี่เดือนก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราศึกษามาแล้วเราโอเคสองเดือนนี่คือผิดคาดมากไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้
อืม ไวมาก อืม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 นี่แหละเรื่องการลงทุนเป็นอย่างเงี้ย